ที่มาที่ไปไอเดียนะคะในการจัดทำกางเกงจังหวัดศรีสะเกษลายกูปีพลัสเป็นอย่างไรบ้างเรียนเชิญท่านค่ะ
ในการออกแบบกางเกงกูปีพลัสนะครับก็เริ่มมาจากการที่เราในภาคีเครือข่ายของหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับเราก็จะทราบกันดีว่าหลายๆจังหวัดเนี่ยเริ่มได้มีการเปิดตัวกางเกงประจำจังหวัดตัวเองเพื่อเป็นการแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เป็นการทำให้ ซึ่งไอเดียเหล่านี้พอทางหอการค้าเราได้เริ่มตั้งต้นเราก็ได้มีการหารือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านชนมณัฐนะครับที่ท่านก็ได้ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เราก็ผ่านกระบวนการนี้มาเป็นกางเกงประจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เริ่มออกกางเกงชุดนี้ไปทางหอการค้าเราก็มีความตั้งใจว่าระยะหลังจากนี้เราก็จะ สามผู้ประกอบการที่สนใจในไลน์เราก็จะแจกไลน์ให้ฟรีท่านก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดในธุรกิจของท่านท่านอาจจะไปทำสินค้าแฟชั่นอย่างอื่นได้เพราะ
นะครับในส่วนของเราเองเนี่ยเป็นส่วนที่ได้รับ ดำรินะครับจากท่านผู้ว่านะครับและท่านรองชมนัสนะครับให้ทำการจำหน่ายนะครับกางเกงลายกูปีพลัสนะครับซึ่งก็ต้องเรียนทุกท่านก่อนว่าในส่วนของการจัดการเนี่ยเราก็มองว่าเป็นเรื่องที่ การมีส่วนร่วมของทุกคนนะครับและเราก็มองว่าอยากให้ทุกคนได้สวมใส่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ได้นำเรียนปรึกษาท่านผู้ว่านะครับเรื่องของราคาท่านจะเห็นได้ว่าทำไมเราเปิดราคาในราคานี้ออกมา เลยเราก็ได้ออกเป็น Google Form นะครับในการสั่งซื้อโอนเงินนะครับในส่วนตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นงานในส่วนที่งานหน้าหอการค้าที่อยู่นะครับท่านก็ส่งใบออเดอร์นี้มาเราก็จะจัดการให้นะครับซึ่งตอนนี้ต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่าณปัจจุบันนะครับ
ท่านสมนัส รอดบุญธรรม ท่านประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษครับท่านรัฐวิทย์อัครสุภเกียรติ ท่านรองประธานบริษัท ประชารัฐรักสามัคคีศรีสะเกษวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนายสฤษดิ์ ท่านสฤษดิ์นาควารินครับมีผู้แทนท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมงานด้วยนะครับมีท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมงานด้วย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มาครับท่านคลังจังหวัดก็มาท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มาท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับก็มาด้วยท่านเกษตรจังหวัดครับท่านรองผู้ว่าการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ก็ศรีสะเกษก็มา บุรีรัมย์นาน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและโดยเฉพาะคนสำคัญของผมก็คือพี่น้องสื่อมวลชนครับที่กรุณา มารับฟังการแถลงข่าววันนี้ อย่างที่สองท่านนะครับท่านรัฐวิทย์กับท่านสฤษดิ์ได้พูดถึงนะฮะ เรื่องนี้จริงๆเนี่ยเกิดจาก คนในเมืองฮะคนในเมืองคือคนในจังหวัดศรีสะเกษเขาร่วมคิดร่วมทำนะครับ คนในเมืองนั่นก็คือทาง ประธานหอการค้าและก็ภาคีเครือข่ายหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ รวมทั้ง ลำพังก็มีการสอบถามการมีส่วนร่วม เขาเห็นว่า จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีสิ่งดีๆเยอะแยะเลยนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองมากมายนะครับแล้วจังหวัดอื่นๆก็มีลายกางเกง เป็นเอกลักษณ์ของศรีสะเกษครับเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์จากโลกเนี่ยที่บริเวณจังหวัดศรีสะเกษเราเป็นอนุสรณ์ความระลึกถึงกรูปีนะครับแล้วก็จะมี สิ่งอื่นๆนะครับทั้งหอมทั้ง ลายแสวผ้าก็เป็นลายแสวอัตลักษณ์ของศรีสะเกษสิ่งเหล่านี้ครับเกิดจากความคิดของคนศรีสะเกษ
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง ยานผู้เขียวใบหม่อน
ใบหม่อน
ไปลงคำวอน
เออเอาเลย
อยู่กับอายแค่เฮ็ดตามหน้าที่แต่